จากบันไดเลื่อน Fast Track ลงมานะคะ ถึงแล้ว อันนี้จะเป็นเลานจ์ของการบินไทยที่เป็น Business Class ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครได้บิน Business เนาะในวันนี้ก็มาลองใช้บริการเลานจ์อันนี้กัน อันนี้เป็น Royal Orchid Lounge ค่ะตะกี้คุณพ่อถามว่าไปซ้ายหรือว่าไปขวาดี เขาบอกว่ามาทางขวารถกว่า มันมี Chef of the Month ตรงนี้ด้วย วันนี้มีเป็นราเมงค่ะ เมนูจะเปลี่ยนทุกๆเดือนนะ เดินเข้ามามีบาร์ก่อนเลย มีบาร์ มีกาแฟ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า บรรยากาศข้างในอ่ะสบายๆเลย เพราะว่ามีโต๊ะให้นั่งหลากหลายมาก มาดูฝั่งนี้นิดนึง นี่คุณแม่ <laughs> แม่จะเอาอะไรนะ โอ้ มีมะพร้าว อ๋อ นี่ไงคุณแม่บอกว่ามีมะพร้าวด้วยนะ นี่ ซ้ายมือมีจอให้ดูค่ะ จะได้ไม่พลาดไฟเนาะ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลย มีไส้กรอกชีสให้กินจุบจิบมาก อันนี้เป็นพวก pastry นะ ตามแบบฉบับของการบินไทยเลย เขาก็จะมีของที่เขาดังอะพวกพายไก่ แต่ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นการบินไทยมันก็ต้องมีปาท่องโก๋จริงไหม โอ้ นี่ไง ราเมง เมนู of the month อยู่ตรงนี้ น่ากินมากเลย เดือน 10 นะคะ จะเป็นราเมง ลายบุฟเฟ่ก็หลากหลายเหมือนเดิม กะเพราไก่ ไข่ดาว หน้าตาดีเชียว ข้าวสวย ข้าวผัด โอ้โห อันนี้แตงกวาเนาะสำหรับใครที่แบบอยาก healthy ขึ้นมาเล็กน้อย น้ำเป็นน้ำหมักผลไม้แล้วก็น้ำพันธุ์ค่ะ มีไอติมฮาเกนดาสมีกาแฟ แล้วก็สลัดบาร์กรุบกริบ เจอแล้วข้าวต้มมัดค่ะ อันนี้จะเป็นของที่การบินไทยเขาทำดีทำเลิศทาดา นี่เขาทำป้ายมาให้อย่างน่ารักเลยข้าวต้มมัด แล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่มัฟฟินด้วย แต่แน่นอนว่าทุกคนชอบข้าวต้มมัดมากกว่า ตะกี้เราได้เห็นกันไปแล้วเนาะ ในตู้เย็นนี้แน่นอนก็จะต้องมีมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวสด อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวเผาด้วย น่ากินมากเลยอ่ะ มีน้ำเปล่าขวดจิ๋ว ถ้าเกิดไปอีกเล้าหนึ่งเขาก็จะได้เป็นน้ำทิพย์ขวดใหญ่ แต่อันนี้จะเป็น Royal Orchid ขวดไซส์เล็กกว่า ขวด 330 ml ขึ้นเครื่องได้ แล้วก็มีพวกน้ำสับปะรด น้ำอัดลม เบียร์ไวน์น่าจะอยู่ที่บาร์ค่ะ ของหวานก็มี แล้วถ้าเกิดใครรีบๆ แบบว่า โอ้โห มาแล้วต้องไปเลย ก็อันนี้เลย แซนด์วิช ก็จะมีแซนด์วิชชีส แซนด์วิชผัก แซนด์วิชปูอัด แล้วก็แซนด์วิชทูน่า รีบกว่านั้นอีก เอาโยเกิร์ตไปค่ะ แต่จริงๆแซนด์วิชเนี่ยเขาห่อมาให้เลยนะ ขอเปิดให้ดูนิดนึง เขาห่อพลาสติกมาให้ grab and go จริงๆ ตรงนี้ก็จะมี Wi-Fi ให้ แล้วก็มีที่นั่งเยอะมาก เพราะว่าเล้าของการบินไทยน่าจะเป็นเล้าที่ใหญ่ที่สุดในสุวรรณภูมิแล้วล่ะ มันก็เลยแบบใหญ่มหึมา อันนี้คือเดินมาได้สักพักหนึ่ง มาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นโซนเหมือนๆกัน เราไปดูไลน์บุฟเฟ่กันดีกว่า คิดว่าเหมือนกันเลยแค่แบบมี2หย่อม2ขยัก พนักงานในนี้ก็แต่งตัวสวยนะ แต่งตัวด้วยชุดไทย อ๋อ นี่ไงมีแซนด์วิชเหมือนกัน ทุกคน นี่ค่ะ ล้อเล่น ยิ่งเดินมาของกินก็ยิ่งเยอะ อันนี้เป็นผัดหมี่โคราชไก่ Chef of the Month ใช่ไหมคะเนี่ย Every day October เดือน 10 เดือนนี้ค่ะ มีขนมไทยด้วย ซ้ายมือเป็นข้าวต้มมัด อันนี้เป็นขนมไทยหน้าตาน่ารักมาก แล้วก็สามารถมาเอาผัดหมี่โคราชกันได้เลย อาหารดีมาก มีแบบพวก pastry ตรงนี้ จะไม่พูดซ้ำแล้วกันเนาะ มีไข่ดาว มีพวกพาสต้าซอสครีม สตูเนื้อมันบดนี้เป็นอาหารแนวฝรั่ง มีอาหารแนวจีนด้วย จะเป็นพวกผัดผักผัดอะไร เดินทะลุมาจนถึงอีกฝั่งแล้วค่ะ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นทางเกต D4 ให้ดูพิกัดนิดนึง D4 อันเมื่อกี้น่าจะประมาณ D3 ค่ะ D3 จะเป็นเชฟจอม จะเป็นผัดหมี่โคราชมาที่ D4 เดือน 10 นะทุกคน เห็นเครื่องบินลำนี้นี่เลย พามพามพาม lobster salad served with special Japanese dressing อันนี้เลิศเกินเธอ มี main course มี tenderloin มีวากิว ว้าวซ่า ใช่เลย หิวข้าวเลย แล้วก็พอทะลุไปก็จะเป็นแถว First Class แล้ว นี่มาให้ดูนิดนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสวัสดีค่ะ ใครบินการบินไทยไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เนาะ ทางนั้นก็จะทะลุไปอีกนิดนึง เขาก็มีป้ายติดไว้ว่าเป็น First Class อาจจะต้องโชว์ boarding pass เล็กน้อย เครื่องดื่มเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะมี signature drink ด้วย signature cocktail ก็แน่นอนว่าเป็นสีม่วงม่วงการบินไทย มีไทยสบาย รักคุณเท่าฟ้า ออคิดมาการิต้า นั่นไง น่ารักจัง ตะกี้เดินผ่านเห็นแบบๆ เอ๊ะอะไร กล้วยตากเธอ นี่ไง ตะกี้ถ้าเกิดใครไม่อินกับแซนด์วิช ไม่อินกับอะไรที่มันแบบเป็นโยเกิร์ต กล้วยตากพอ เก็บได้นานหน่อย กันหิว เออ ว่าแล้วเราก็ควรจะเอาไปสักอันหนึ่ง ไปฝากน้องด้วยดีกว่า นี่ ทุกคนกล้วยตาก มีโลโก้การบินไทยด้วยค่ะ นอกจากแอลกอฮอล์แล้วเขาก็มีชาไทยด้วยนะ แล้วมันไม่ใช่ชาไทยธรรมดา นี่มีเฉาก๊วย บาร์สวยมาก เลิศ แล้วการบินไทยเป็นเราที่ใหญ่มาก สแปนตั้งแต่ D2 ไปจนถึง D4 ประมาณ 3 เกตอะ 2 3 แล้วก็ 4 เดินสนุกเลยทีนี้ที่นั่งอะมีแน่นอน ส่วนของกินอะ แล้วแต่ ไปหากินเอาเอง ชิมดีกว่าไปเอาราเมงมาเมื่อกี้ เห็นแล้วแบบน่ากินมาก จริงๆผัดหมี่ก็น่ากินแต่ว่า อยากกินอะไรน้ำๆอะก่อนบิน อุ๊ยอร่อย นี่เป็นราเมงไก่ โอเคเลยนะ สมชื่อสมชื่อเชฟ อีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะทุกตัวในเราอะมันจะมีที่ชาร์จด้วย นี่ ทั้งหัว USB แล้วก็เต้าเสียบ นี่คุณแม่ก็ชาร์จโทรศัพท์และเรียบร้อย ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ การรีวิวห้องน้ำของเราก็คือถ่ายไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นห้องน้ำแบบรวม มันจะไม่เหมือนเราอื่นๆที่เราเคยไปมาที่มันจะมีแบบหนึ่งห้องเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องแบบเหมือนห้องน้ำห้างทั่วไปเลย ก็คือเดินเข้าไปก็มีหลายๆห้อง แล้วเราก็ใช้ร่วมกัน อาจจะมีโลชั่นทามือเอาวางไว้ให้ข้างนอก แต่ว่าแบบ ไม่มีอะไรแฟนซี ไม่มีอะไรแปลก ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนื่องจากคนในนั้นเยอะ เราก็ต้องการให้ความเป็นส่วนตัวของเขาด้วย ส่วนห้องอาบน้ำเนี่ยมีทั้งหมด 6 ห้องค่ะ แต่ว่าเต็มทุกห้องเลย แล้วก็ รอคิวยังไงก็ยังไม่เสร็จอะ เขาบอกว่า ไว้มันว่างจะตามไป แต่ว่า ดูๆแล้วเนี่ย น่าจะนาน แล้วเครื่องเราเนี่ยก็อาจจะต้องไป standby รอเครื่องก่อนเนาะ เลยไม่ได้พาไปดู แต่ก็ โดยรวมแล้วว่าอันเนี้ยเป็นเราที่เข้าได้เฉพาะคนที่บิน business ไหม ประมาณนั้นอะ ถ้าเกิดบินกับการบินไทยเนาะ แล้วเขาก็จะให้ตั๋วมาว่า โอเค คุณเข้าเรานี้ได้ มันเป็นเราที่ใหญ่มาก ใช่ มันความยาวอยู่ประมาณ 3 เกตรวมกัน เกต2 เกต3 แล้วก็เกต4 แต่ว่ามันยาวเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า โอ้โห มันสุดยอดมาก คือมันมีข้าวต้มมัดของการบินไทย มันมีบาร์ แล้วก็แบบ ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ ตัว Chef of the Month ก็คือทุกเดือนอาหารเขาจะไม่เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปอาจจะมี Celebrity Chef มาแบบ อุ๊ย เชฟคนนี้ทำ คั่วไก่ แล้วเขาก็จะแบบมีเอาไว้ให้ทาน แต่นอกจากนั้นแล้วไม่ได้มีอะไรที่แบบว้าวสุดๆ เนาะ ไม่ได้มีห้องนอนในนี้ แล้วก็ไม่ได้มี ห้องนวดหรือว่าห้องเล่น หรือว่าถ้าเกิดใครมีน้องๆ หนูๆ เด็กมาเนี่ย ก็ได้ก็โอเค แต่ไม่ได้เหมาะกับการที่จะมีเด็ก มานั่งเฉยๆสักเท่าไหร่ เหมาะกับการที่แบบบินมาคนเดียวหรือเปล่า หรือกับครอบครัวก็ได้ แต่ว่าต้องโตหน่อย ทุกโต๊ะมีสายชาร์จให้ เหมาะกับการนั่งทำงานก็แก๊กอยู่คนเดียว ในเราก็ไม่ได้เงียบ คนเยอะตลอด เนื่องจากเรามันใหญ่ แล้วมันแบบเปิดโล่ง เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่คนชอบเลย อันนี้ก็ได้เข้ามากินอาหารเขาดี เป็นอาหารปรุงสุก มีเกี๊ยว มีผัดกะเพรา มีของผัดตลอด ก็นั่นแหละ อาหารดี แต่ว่าห้องน้ำ <laughs> อาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังมาก แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจหาเล้าต่างๆ ที่เข้าได้อยู่ ให้อันนี้มันเป็นหนึ่งใน option ละกัน เรารู้เอาไว้ว่าในนี้มีอะไร แล้วก็ ลองตัดสินใจกันเอาเองนะคะ งั้น วันนี้ไปขึ้นเครื่องก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ